น้องแพรวเป็นยังไงบ้าง
น้องแพรวตีความนะคะของเพลงก็เลยให้น้องแพรวตีความเองทุกคนตีความเองว่าเธอเป็นนายทหาร
เป็นทหาร
สู้เพื่อประเทศชาติ แล้วก็
ตีเขาตีมา
I think of you
I think of you ไงฮะ
I think
น้องตีมา
เพลง I
of you
อย่างนี้
think of you ไปสู้เพื่อประเทศชาติแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วก็แบบว่านั่งมองดวงดาวแล้วนึกถึงเขาแล้วก็ทุกอย่างหายไปเมย์ก็
นี่เขาตีเอง
เออเขาคิดเองเมย์ก็เลยอ่ะอ่ะเมย์ก็เลยแบบถ้า
โอ้เจิด โอ้
เขาก็จะเป็นแบบ
you ตีอย่างนี้
เจิด
เขาเลยพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ของเขาเมย์บอกให้เขาเขียนเขาเขียนเป็น
เจิดมาก โอ้เจิดมาก
เป็น เป็นละครเวทีไหมนะโอ้ยเก๋โอ้ยขอยืมไปเล่นหน่อยค่ะ
เพราะว่าโดยธรรม โดยธรรมชาติของคนมันจะคิด่เทียบเคียงกับประสบการณ์ตัวเอ่งเนี่ยไปคิดถึงทหาร
ใช ใช ใช่ใช่คิดถึง
อืม
ที่เป็นรั้วของชาติโอ้ย
ทหารใช่
ชีเป็นทหารมาก่อน
เจิด
อืมก็ไม่อยากจะให้เขาตีเด็กอาทิตย์นี้อยากให้เขาตีความของเขาไม่อยาก
อืม
เออ
ให้ทุกคนขึ้นเป็นทาทายังไม่อยากให้ทุกคนเป็นแมวธีรศักดิ์อ่าอยากให้เขาร้องเพลงทาทาแต่เป็นตัวแพรว
พี่แมวค่ะ สไตล์ของเขา
เออเออเจิดเจิด
อ่าค่ะ
แล้วแพรวแพรวนี่ในคลาส dance เรียนเต้นดีมากนะคะหมายถึงว่าพวกเอ็กซ์ไซส์อะไรอ่ะคือเขา concentrate มากแล้วเขาทำได้ดีมาก
พี่ว่าเขา concentrate ทุกอย่างคนเนี้ย
ทุกอย่างใช่
อืมเออเออแล้วคือเขาเ
เจิดอ่ะ
เขาเก็บรายละเอียดดี
ขาจะอยู่มุมมุมเล็กๆของเขาอะแต่เขาแบบพัฒนาการแบบหันมาดูแบบเฮ้ยเธอหลังแบนเธอแบบตัว stretching แบบอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เจอท่าเต้นเจออะไร เออ
เขาไม่ย่อท้อนะเขาก็พยายามนะ
อืมเขาเขา ถึงจะยังไม่สวยนะแต่ทำได้หมดทำได้หมด
อืม
อืม
ทำในสไตล์ของแพรวอ่า
ค่ะ อืมแล้วเดี๋ยวนี้วางตรงวางตัวอะไรดูสวยขึ้นนะคะ
อืม
โอ้อาทิตย์ที่แล้วเดินโก้มาก
เนาะ อืม
สง่า
ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ขนลุกเลย
วันนี้ชีก็ใส่รองเท้าส้นสูงทั้งวันค่ะ
จ้
อ๋อดีดี
ซ้อมเดินให้คล่อง
า
เลิศ
มาซ้อมมา
ร้องไม่มีมีไหม
เคยซ้อมเดิน
ซ้อมเออ
เลิศ
ตอนมาซ้อมเต้น
ร้องไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ร้องโอเคพี่
ร้องไม่มีปัญหา
เขาตีความแบบนี้มันก็จะเป็น I think of you แบบที่
อ่า
แบบ
ไม่ใช่หวาน
อ่าไม่ใช่หวาน
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่จีจะห้าวๆหน่อยมาเป็นแบบแข็งแรง
เออ
อ่
strong
เออทีเนี้ยจริงๆแล้วต้องอาจจะต้องบอก
า
commentator ด้วยไม่งั้น
no
คอมเมนต์อาจจะแบบรู้สึกว่าอุ้ยแบบร้องแข็งไปกว่าเพลงอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาตีความแบบนี้ไงพี่
อืมอืม เขาตีความอย่างนี้อ่ะก็ไม่รู้จะจะให้เปลี่ยนเขายังไงเพราะนี่คือเขาอะเพราะเราบอกว่าอยาก
อืม
ไม่แต่ถ้าถึงเวลาแล้วมันดูแล้วมันลงตัวมันก็
ลงตัวก็น่า
ใช่
โอเค
จะโอเค
เพราะว่าคือไม่รู้นะ ถ้าทำโชว์ที่ดีไม่ว่าเขาจะตีความออกมาเป็นยังไงเขาต้องทำให้คนดูเชื่อ
อืมอืมอืม
แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะตีความแบบว่าแข็งแรงจัดจ้านหรือแบบมะม่วงแซ่บของไอ้แพรวา
อืมอืม อืมอืมใช่พลอยพลอยพลอยกะปิค่ะ
ก็คือเออมะม่วงกะปิอะไรเงี้ย
มะม่วงกะปิ
คือถ้าถ้ามันทำให้คนเชื่อได้เราก็ว่าโอเคนะ
ค่ะ
ถึงจะแบบ
ค่ะ
I think of you ที่แข็งแรงหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่า
ถ้าบางคนอาจจะติดอยู่ภาพเดิมก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้
ภาพเดิมค่ะ
อ่าถ้าอันนั้นเขาไปเปรียบเทียบ
ยนะ อ่า
original อันนั้นก็ช่วยไม่ได้อันนั้นมันเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้ว
original ก็ อืม
อืมอืม
ของแพรวน่าจะติดเรื่องภาษาอย่างเดียวแหละ
โอเค ใช่ใช่ค่ะ
เข้าใจได้
ที่ต้องมาปรับกันเยอะ
แต่ก็พยายามมาก
แต
โอ้ย่โอเคเอา
ชีก็พยายามเขาพยายาม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอการร้องเพลงอ่ะมันจะต้อง
เนียนนะเนียน
copy note ด้วยไงพอ
ค่ะ
อืม
copy note เนี่ยเรื่องของ accent มันก็ยังช่วยได้
ใช่ใช่ใช่
ได้ เยอะเพราะหูเขาดี
แต่แบบเด็กจะไม่มีแบบอย่าง pronunciation ที่แบบ solid ground เขาจะ solid ground เงี้ยเออพี่เขาจะไม่เท่ากันหมดอ่ะเขาจะไม่มี
อ่า อ่าอ่า อ่า
accent
accent เป็นฝรั่งแต่ก็
เออแต่มันก็โอเค
ไม่เป็นไรหรอกลูกเราคน
เอา
ไม่แต่
ไทย
เอา
แต่พอบอกนี่เขาก็ได้นะแต่
ไม่เสียหาย
เออ
เรามีเวลาแค่สี่ห้าวันต่อ
พอบอกเขาก็ได้
สิบปีเมย์ยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย ยาอะไรก็เด็กๆ